หมาไม่ทำอะไรกำแพงหรอกมา
เลขปู่วัดป่าครับผมเนาะ เขามา สามงวดติดต่อกันแล้วครับผม นี่ครับ ของปู่วัดป่านะครับ หนึ่ง มีนาครับให้ เก้าแปดสี่เลขออกแปดเก้าสี่ครับสิบหกมีนาครับให้เจ็ดหกสามครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวเข้าที่หกสามตรงๆครับ งวดที่แล้วครับให้เจ็ดสองแปดครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวก็เข้าที่แปดเจ็ดนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เดินทางครับผมเนาะมาตามแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมแล้วก็มาทำบุญกับปู่วัดป่านะครับ นี่ครับ
เอาบัดนี้จดเอาเด้อ
ครับผมปู่
จดเอามันนี่ เลขบน หนึ่งหกหนึ่งเก้าหก
บน หนึ่งเก้าหกที่ปู
หนึ่งเก้าหก
นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ
หนึ่งเก้าหก
บนหนึ่งเก้าหกนะครับ ชุดบน หนึ่งเก้าหก อืมครับผม ปู่วัดป่าครับ บนครับ หนึ่งเก้าหกปปู
ล่างห้าสอง
ล่างดิปู
ล่างเก้าสอง
เดี๋ยว
เอ้ย ห้าสอง
ฮะ
ล่างห้าสอง
ล่างห้าสอง ตัดเล่นสองตัวก่อนนะครับผมเนาะได้ที่หนึ่งเก้าครับ เก้าหก แล้วก็ หนึ่งหกนะครับ นี่ครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับ ล่าง
ห้าสอง
หาสองติปู
ห้าสอง
ล่างห้าสองนะครับ
เลขอัน มันเก้าสามสามเก้ามันสิติดมาบ่ บนล่าง
อะ
เลขกันเลข
กันเก้าสามสามเก้าติปู
อืมเลขกันไว้บนล่างเลย
กันบนล่างเก้าสามสามเก้าครับผมเนาะ
เท่านั้นแหละ
กัน บนล่างครับ
บนล่าง สามเก้า
เก้าสาม สามเก้าครับผมเนาะนี่ครับ
บ่หลายหางที่เนาะเท่านี้
ก็ถือว่าบนหลายหางครับผมนะปูเนาะครับผม
เท่านี้ละ
บนหนึ่งเก้าหก
งวดนี้
หนึ่งเก้าเก้าหกแล้วก็หนึ่งหกนะครับ
งวด งวดล่อรุ่นว่าสิคันเขางวดนี้ก็คือหลังสงกรานต์สิขอเพิ่นใหม่เปิดที่เปิดทางเพิ่นอีกรอบ รอบหนึงอีก
อ๋อ ครับผมปู
เพราะว่าขอเพิ่นได้ หาหกขวดเจ็ดงวดติดแล้ว
แม่นอยู่ครับผมปู ครับ
หาเพิ่นหยุดหามัน จังใดจังหนึ่งอะนะ
อ๋อ
ก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผมปู เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะปู่วัดป่านะครับ นี่ครับ ลงวันที่ก่อนวันที่สิบหก
ก็
ทับสี่
เอา ไปจิตจน
พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของปู่เจ็ดสองดีกว่าครับผมปู่เจ็ดสอง หลังจากเขามาแล้วสามสี่งวดติดต่อกันครับผม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าสี่สี่เก้า สองสามสามสองแล้วก็งวดที่แล้วครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับงวดนี้ให้มาแล้วครับงวดนี้ครับ ปู่เจ็ดสองครับ นี่ครับ เด่นบนล่างเด่นที่สี่กับห้าครับผมเนาะ นี่ครับล่างสาม สี่ ห้าครับสี่ สาม ห้า สามแล้วก็ห้า สี่นะครับ เน้นที่ห้า สามล่างครับบนครับ แปด หก สี่ครับ แล้วก็ เจ็ด หก สี่ครับ หก ห้า ห้า สี่ครับผมเนาะ นี่ครับของปู่เจ็ดสองนะครับ ผมว่าเลขปู่เจ็ดสองน่าติดตามมาครับผม ของปู่เจ็ดสอง เน้นย้ำครับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ ปู่เจ็ดสองครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่อยากได้เลขลาวหรือว่าฮานอยผมนะครับผมเนาะไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพงชาแนลนะครับเพราะว่าครับผมเนาะตอนนี้นะครับผมยังไม่เปิดกลุ่มนะครับตอนนี้ผมไม่มีกลุ่มนะครับ ปู่เจ็ดสองครับ บนครับ บน บนให้มาครับ แปด หก สี่ เจ็ด หก สี่ครับ ชุดสองตัวครับผมเนาะ ให้มาที่ หก ห้าครับ ห้า สี่ แล้วก็หก สี่นะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างครับ ล่าง มีสามคู่นะครับมีสี่ สามครับ ห้า สี่ครับ ห้า สามครับ ของปู่เจ็ดสองนะครับผมเนาะ เด่นบนล่างครับสี่กับห้านะครับ เด่นบนล่างครับผมเนาะสี่กับห้าครับนี่ครับ ลงวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกแปดนะครับ สำหรับคนที่ชอบเม็ดเดียวครับผมเนาะปู่เน้นให้นะครับ สำหรับคนที่ชอบเม็ดเดียว ของปู่เจ็ดสองนะครับ ปู่เจ็ดสองครับ ปู่เจ็ดสองผมว่าน่าติดตามครับผมเนาะเพราะว่าเลขปู่ สุดมากนะครับโอกาสพลาดน้อยมากครับผมเนาะของปู่เจ็ดสองครับถ้าใครสังเกตดีๆครับผมเนาะจะรู้ว่าปู่เจ็ดสองครับผมแม่นมากครับผมเนาะ บนครับ บน แปดหกสี่ครับ หกสี่นะครับ บนเน้นที่แปดหกสี่แล้วก็หกสี่นะครับ สำหรับคนที่ทุนน้อยครับผมเนาะชอบเม็ดเดียวครับ ล่างครับ ให้มาตัวเดียวเน้นๆนะครับล่างครับนั่นก็คือครับห้าสามนะครับ ล่างห้าสามครับ ลงวันที่ สิบหกทับสี่ทับ หกแปดครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะของปู่เจ็ดสองนะครับ มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ฝั่งนี้ชุดเต็มนะครับฝั่งนี้ชุดคัดเน้นนะครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่สี่กับห้าครับบนครับ แปดหกสี่ เจ็ดหกสี่ หกห้า ห้าสี่ หกสี่ครับล่างครับสี่สาม ห้าสี่ ห้าสามครับ สำหรับคนทุนน้อยครับผมเนาะบนครับแปดหกสี่ หกสี่เม็ดเดียวครับล่างห้าสามตัวเดียวเน้นๆนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ